นะครับนี่เป็นข้อกล่าวหา ต่อครับ ครับบริเวณที่เกิดเหตุก็คือ เอ่อริมรั้วต้องใช้คำว่าริมรั้ววัดหนองห้าบริเวณที่เกิดเหตุขออนุญาตดูตามภาพภาพซ้ายมือเนี่ย เอ่อเป็นภาพทางทางภาคอากาศเนี่ยหมายเลขหนึ่งนั่นคือ จุดที่ ผู้
อยู่ข้างในอีกฝั่งหนึ่ง
ครับผมยืนกำแพงคือคนคนภาคภาคกำแพง
ครับโอเค
ขวาก็เป็นปืนก็วางอยู่ตรงนั้นบนรถไถ ตอนก่อนที่จะคว้าไปยิง ต่อครับ อันนี้ท่ายิงครับ ก็ไม่ได้ลงจากรถอะไร คนนั้นก็ยืนหมอบปุ๊บกำแพงนั่นแหละฮะห่างประมาณ ไม่เกินสองเมตร สิบเมตรอยู่เป็นพงหญ้า นะครับขวามือเนี่ย ก็มีอาวุธปืนและกระสุนอีกแปดนัด นะครับ ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็ได้พาไปบอกว่าเนี่ย ก็รถมาเวลาประมาณ สิบแปดสามสิบ เนี่ยครับเราได้รับแจ้งแต่จากการสอบสวนดูแล้วเนี่ยน่าจะเกิดเหตุประมาณ หกโมง ประมาณ สิบแปดศูนย์ศูนย์ เขาได้คะแนนเท่าไหร่เขาก็เลยตะโกนถามว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่ เขาเขาลงเบอร์สองผู้ต้องหานี่คือเบอร์สอง เขาได้คะแนนเท่าไหร่ คนที่ถูกยิงก็ตะโกนบอกเท่านั้นเบอร์หนึ่งเท่าไหร่เบอร์สามเท่าไหร่เบอร์สี่เท่าไหร่ ทีนี้ ประเด็นมีอยู่ว่า เขา เป็นสมาชิกอบตเก่าแล้วเขาก็ได้พูดคำพูดว่า คน บ้าน หนองห้าเนี่ยไม่เอาเขาเลยไง อะไรเงี้ยไม่อะไรเงี้ยแบบตัดพ้ออะไรทำนองนี้นะฮะ ผู้เสียหายเนี่ยก็เลยบอกว่า ไม่เอาคนที่นี่ไม่เอาแล้วก็กลับไปอยู่บ้านเออกลับไปอยู่บ้านตัวเองซะสิ
คำพูดก็คือน่าจะบอกว่าถ้างั้น <laughs> เองก็กลับห้วยเกียรติไปเลยคงจะเป็นตรงนี้เป็นตัวจุด
จริงก็ไม่ใช่เรื่องราวอะไรใหญ่โตอ่ะผมดูแล้วเนื้อหาสาระแต่ประเด็นมันก็คือว่า แม่มันมาเกิดช่วงนี้ทำให้มันเสียบรรยากาศไปครับแค่นั้นเองครับเสียบรรยากาศไปเพราะประสานงานผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างไร ออกมาดีที่สุดนะครับว่า มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆแต่เราก็สามารถเข้าระงับเหตุได้เร็วนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ รับบาดเจ็บได้ได้ทันท่วงทีแล้วก็ไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิต
คือบ่ใช่นักเลงกัน
คนก็อู้กันธรรมดาเนี่ยน่ะ
เจอกันตลอดทุกวัน
ไม่คอย
เอ้าไม่ใช่ว่าผิดกันน่ะ
เออ
นี่บ่ใช่มีปัญหาอย่างกัน
อืม
ไม่ใช่มีปัญหาอย่างกัน
โอ้
อู้กันดีๆนะ
แล้วอยู่ๆก็จกปืนยิง
ก็ถ้าอยากกำอู้ถ้าอยากผิดหูกันสักหน่อยเนี่ยอ่ะอาจจะเป็นว่าเนาะอย่าพักอยู่นี่หลังวัดนี่
อืม เป็นอัน
ตีเป็นอยู่หลังวัดนี่
อืม
แล้วก็ให้อู้กันอย่างหัว
เป็นอบตหลายสมัยละแล้วก็เป็นกับลงแหมเป็นรอบนี้เป็นกับลงแหม
แต่เป็นโลแหม ลงแต่
เป็นให้แค่โขดท้องน้อย
เออเพิ่นผัวกับเมียยังผิดกันเว้ย ฮักกันขนาดไหนยังผิดกันนะอะไร
ๆนับกัน
มันก็มีนะ
บ่มีอย่างสักอันเงียบขนาดเลย
ว่ามีเป็นไปที่มีมานะ เป็นไปไหนกับเตี้ย
เป็นออกไปฮับจ้าง
อืมเงียบ
ก็นึก
ที่แบบนับคะแนนน่ะ
ก็นึกว่าเพิ่นเออเพิ่นแซวกันมีเนาะ
บ่แจ้ว
มันมี
ได้กินข้าวแรงกันแล้ว
ฮะ ว่าปีทีห้าโมงเนาะปีทีห้าโมงปุ๊บ นับคะแนนนับคะแนนนับคะแนนชั่วโมงหนึ่ง ไปห้านาออกไปห้าหกโมงอะไรไปเดียวที่มอกถึงสี่แยกนะที่ว่า
บ่ ที่ว่า อ่า
เอารถไปเอารถเครื่องไปไว้แล้วก็เอารถน้องบอลไป
ที่ว่าอยู่บ้าน
หกโมงสิบสี่
หดน้ำผัก อยู่บ้านฮะ
หกโมงสิบสี่นาทีอีน้องโทรหา
นะหดน้ำผัก